ก็ต้องบอกว่าทรัพย์สินเงินทองมันก็เหมือนพิษของงูเห่า ถ้าเราโลภไม่รู้จักพอกับสิ่งที่เรามีเราเป็น เราก็จะตายเพราะพิษของงูเห่า แม่เปรียบอุปมาว่าหลายคนคิดดี แล้วก็วางอนาคตตัวเองอย่างดีว่าตอนนี้เรายังพอหาเงินได้ ต้องขนขวายหามันไว้เยอะๆ เดี๋ยวแก่ตัวเราจะได้ไม่ลำบาก ทำจนไม่ได้ดูแลสังขารตัวเอง รู้อีกทีมะเร็ง <laughs> ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมะเร็ง พวกที่โลภมาก ส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็ง เพราะอะไร เพราะจิตมันนำพาซึ่งความโลภเป็นตัวเมนหลักไง พอความโลภนำแล้วมันก็ลืมที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง ส่วนใหญ่คือพวกเครียดน่ะ มันจะหลั่งสารความเครียดทำร้ายร่างกายตัวเอง รู้อีกทีก็ระยะสามระยะสี่แล้วอย่างเงี้ย แต่มันก็มีบางคนที่เขาก็ปฏิบัติไปด้วย ทำมาหากินทางโลกไปด้วย แต่เขามีสติไม่โลภมาก ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีสติพอถึงจะถูกหลอกถูกโกงถึงจะหมดตัว เขาก็ยังมีสติที่กลับมารักษาใจเขาได้ ถึงจะเป็นมะเร็งด้วยกรรมส่งผล แต่เขาก็สามารถที่จะหลั่งสารความสุขเข้าไปทำร้ายเชื้อมะเร็งได้ จนมีอายุยืนเป็นสิบปี หลังจากที่หมอฟันธงว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แต่กลับอยู่ได้เป็นสิบปี เพราะเขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาคิดได้ว่า แต่ก่อนเนี้ยเขาคิดว่าเขาจะต้องมีอายุยืนถึงเท่านี้เท่านี้ แต่พอถึงเวลาเขาอายุแค่ยังไม่ถึงสี่สิบเลย หมอบอกมะเร็งระยะสุดท้าย ถ้าดูแลดีๆก็อยู่ได้เป็นปี ถ้าดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดี ก็ไม่ถึงปี ดีว่าเขามีพื้นฐาน เคยมาปฏิบัติ เขาก็เลยตั้งสติ แล้วบอกตัวเองว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลามาปฏิบัติ เพราะความโลภหน้าที่การงานสูงขึ้น มันก็พอรับผิดชอบมากๆ มันเหนื่อยใจมันก็ล้า ศรัทธาที่เคยลุกขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระ ก็กลายเป็น เอ่อ สาธุแล้วก็หลับ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเช้าตื่นมาก็คิดถึงแต่แผนงานที่จะต้องบริหารลูกน้องปัญหาที่ เกิดขึ้นจะแก้ยังไงมันไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งพวกนั้น จนกลายเป็นความเครียดโดยไม่รู้ตัว